สบายดีพี่น้อง เฮ้ย เอาเห็นเด้อเฮ้ยรถเห็นว่าก็ได้ เขาครัวเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วพี่น้องจ้า มันก็ได้ นี่นี่นี่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังปิ้ง
โอ้ย
หมากหัวใจหมูพี่น้อง แล้วก็มีต้มยำปลา
หัวใจหมูบ่
ตัวนี้สุกไปแล้ว
บ่เฮ้ย
แม่น
บ่แม่นหัวใจงัวบ่
หัวใจงัว
หัวใจงัวบ่
เก้ย
หัวใจงัวจ้ะพี่น้อง คือว่าหัวใจหมู แล้วก็ตำแตง
แล้วก็แกงหน่อไม้
ให้แกงหน่อไม้มาจ้ะ
มันผัดกัน
แต่ว่าเอาไปนี่แหละเฮ้ย
บ่
กินแล้วเราก็สิเดินทางทางไกล
ไปเซโน่
เดิน
ไปเซโน่
เดินเท้าเปล่าเลยว่ะ สิคุณพูดไม่ถูกนะ
เดินบ่เดินทางไปเซโน่ผัดย่างพี่น้องเอ้ย เปิดเทิงเซโน่จะสิเป็นจักโมง
ขาไปนะอาจสิไคแน่
ขาไปนะอาจสิหาบางกอกแน่ บัดขามาสิมานอนตอนแต่ง
มาลองแป้งๆนี่สิอะเลียอะละเลย
เดี๋ยวไปแล้วเฮ้ย
เลือกได้เขาเฮงว่าละ 6 โมงเช้าก็จะมาเขาว่า แม่เห็นว่าประสูติอยู่
บ่สนแล้ว แต่พอเองลงต้มแล้วมันกลับเนี้ย
ที่ใครที่มัน
ตามเขาเลย
ตั้งแล้วหมดแล้ว
เรื่องอันนี้
น้องเอ้ย
สายเหลือง
สายเหลือง ก็เห็นนะที่อันนั้นลงมานี่ใช่ไหม
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลง ปากเขียวนะหน่อย ปากแคนมึงอะ
เป็นพันเลย
เป็นหน่วงอยู่
คอนะ
ไอ้คอ
ตัวคอกับหมู หมูคอ
ลุงกินข้าวป้ามากินข้าว นั่งนี่ก็
ไม่ใช่บ่ยินมันเข้ามาแล้ว
เอามาแล้ว
กินข้าวเฮ้ย
นอนแล้ว นอนแล้ว
เยี่ยมยังเลย
ต้มปลา
มาพี่
ตำแตงปิ้ง
มาพี่
มาอาบน้ำมาลอย
จะปิ้งหยัง
บ่ไปบ่ มึงกินน้อยนอนเฮือนนะมันนี่นะ
อืม
น่ะ มันมีหอมไปเรียนไปเนาะ มาเยอะอีก
ข้าวกินแล้ว
อาบน้ำค่ะหนู
อาบแล้วจ้า
อาบน้ำแล้วนอน3 ทุ่มแล้วค่อยไป
อืมห่อนเลยเรา ห่อนเยอะ เปิดใกล้ไพ่มาบ่ห่อนเลยเรา
ขอแก้มือ
จะชิมยังกับป่านี่วะ ชิมว่าไผสิห้องไผบ่ ป้าสิห้องร้านหรือร้านสิห้องป้า
เนี่ยลานอ่องป่าเด้
บ่ ป่านะอองหลาน
ข้ามห้วยปลาแดกปุ๊บแล้วแม่นย่างขึ้นโน่นเราได้ ข้ามมากันข้ามห้วยปลาแดกปุ๊บแม่นย่างขึ้นโน่นเราได้
ตัดเป็นไง
ย่างไปใส่ครัวนี้
อืม
เดี๋ยวย่างขึ้นตามทาง
อืมเนาะ มันจะสิบ่นูนแห้งเด้เป็นหนังนูนเพื่อนบักดำหรอกโอ้ย
ก็ได้ เว้ยโน่นคือกันนั่นแหละ
ยังว่ามันตามทางรถมาแล้วก็ขึ้น
อืมไปหอดอันพายเพิ่นแล้วก็ย่างตามทุ่งนา หรือว่าถ้ากันย่างตามทางก็ไปเข้าตามทางเลย เขาเรียกเบิ่งเขาสิว่าโอ้ย่างมาแต่ทางใดเด้มาเบิ่งหมอลำ
ป้ากินแล้วไปอาบน้ำ
เจ๊ดำทำไมฉันปวด หืม
ย่างมาดิ ลุงเขาทำ
ฉันยืมของแก
ปวดนะเฮ้ย
ฉันไหว
มามา
อะไรนะ
ป้าลุงจะกิน
ก็กินเนาะยังมา เออ
แบ่งกัน
สมกินจังได้กูสื่อมากับมือ ห้วย
ชื่อหยังเฮ้ย
มาใช่
มาแค่ล้างขนาดเฮ้ย
ว่าไปสิ
ตัวได้จะสั่งบ่เห็น
เคยลัง
เอาไปถิ่มในซูจอกนี่
มันกำลังมาในเสาร์นี้บ่
ว่าน ว่านน่ะ
เอาลุงถือมาไปจุมาครับ
ว่านบ่
ว่าน
คือว่าเอาอีเอื้อยเอามาในเสาร์
ว่าน
กูซื้อมาจากตลาดเซโนคุณ ดู
ว่าในนั่นสิเฮ้ย
เออ
มาเอาใกล้ๆก็น้ำมาอยู่ร้อย น้ำมาอีกร้อย
กินข้าวแรงแล้วพี่น้อง
บ่ ตัวที่นอนเพื่อนตัวนี้
ไปก่อนเฮ้ย
ตัวแล้ว
มาสั่งว่าแค่เฮ้ย หืม คือมาว่าจังสั้น
เขาจะแกล้งได้แต่บ่
หมอนี่
แต่ว่ายังอยู่กับซองอยู่ประจำ
โอ้ยอยู่กับงานกับ เย็นมันหมดต้มไป
ตัวก็นอนแหน่ดำละงาน
อีหมออย่ามาว่าจังสั้นได้หมอ
จะได้ดื้อกินนะ
อีหมอบ่ได้ยินตีเสียงเขาอาบน้ำนะเฮ้ย หืม
นี่จะสามหน้าจะหาตัวนอนเฮือน
สไลเดอร์ก็มีติดเด่นนี่
อืม
นี่นะยังป่วยยังไปสี่
มาบ่อายบ่ กินไว้ๆกินหลายๆจังมีแห้งที่จะได้เด้อ
เธอบ่ต้มปลาเนี่ยเฮ้ย
อืม
เอามาใส่เฮ้ย
แม่มาให้มา
อืม
โอ้ความจริงแสบมันบ่แสบ
คำพอ
มันอย่างที่เข้มๆบ่เฮ้ย
ยังอยู่ เป็นอะไรบ่มีแห้งย่างเลยหรือเจ้าสิหาไปน้ำลุงบ่ลอยจังได้ขี่รถ
อืม
อันนี้ย่างได้ลอย
อืม
ไปกันยัง
2 กิโลได้
แหวนเอา
โอ้โก้ยก็เด็กบ่เรางาม
มื้อเช้าไปจังมา เนาะ
นอนแกจะได้ดื้ออันนี้เนาะ
เอาสารเอามอนไปเด้อ
อย่างประดำตื้อสะอาดก่อนจะตื้อผม
เออหมอน
เออ
นอนอยู่เฮือนแม่เฒ่าหั่นอืดบ่เฮือน ตั้งแต่ได้หลัง
นอนเฮือนนะคะไปเรือนเฮือนเฮ้ย
โอ้ยไปนอนเองสินอนเหรอเฮ้ยสำเฮือน
อืมโอเคค่ะ
เองไปเองจะมานอน
อยากหัวแบบมาเดี๋ยวถ่ายขึ้นอยากหัวแบบมา
แม่น้องไข่มดแดงมากับบ่มีไปกินสั่นเนาะ ข้างไว้จะสแมนจังมือ
ตั้งหอดมือมือก็ได้
ไปหาใส่เสื้อตัวใหม่เด้อ เอาเสื้อแขนยาวแบบมาอย่าหนาว สบายเฮ้ย
เก้า
นั่นเรื่องเขาตั้งงานนะบ่
ก็พากันขี่รถไปกว่า ก็นำรักษาดีๆ
รถไม่เคยไปหรอก
หึ
ขี่รถไปคนสี่คน
3 ทุ่ม
มันแก่มาแล้ว
อืม ตัวสิมาจะโมงก่อน6 โมงเช้า
รอลงละอีกว่า
วันเช้าหน้าเนี่ย จะจังหามือ
ยายมั่งได้เฮ้ยไปใส่ หึ
จ้าจ้า
ยายมั่งบอกออกมานอนแถมบ่เนาะ
นอนเฮือนแล้ว
ว่าจะไปเสิร์ชหนาห้านอยู่
มันอยู่บ่โทรหาอีใจแดง
สู่
บ่ทันมาแล้วออก
หนาห้านนั้นบ้านโนนสมบูรณ์นะมันแคบโพดเขาบ่ได้
อืม
ตอนนี้คือสิบอกแคบเนาะ
อืม
กูคือสิเขาได้เฮ้ย
เอาได้ตัว
จัดไปซะเฮ้ย
โทรหาอีใช่แดง มาแล้ว
โอ้เขาบ่ทัน
คือว่านี่เสียงอีใช่
อันนี้
เราก็เหียงมัน
เรียกให้
อีใช่แดงไปกับพอกับแกนอน
ใช่ไหม
หรือว่ามันมั่งก็ไปลำเลือกนี่นะเว้ย
มันกัดเนาะ
ขนาดลำเลือกมันมวนแล้วบ่ไป
เอาอีกสองคำ โอ้ อย่าเฮ็ดนะแม่บ่งาม
บอกน้องมันก็เป็นแบบนี้
เอารถนั้นไปแล้วกัน เอาเอื้อยไปส่งให้มันมา
พระจอมรถ ระแวงลำรถ ไปแล้วป้าลุงพอกัน
ถ้าเราแว่งกันพากันย่างแล้ว
คลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนผักเบิ่งผักส้มซองน้องมินนี่เด้อไปแล้วสบายด
โอ้ยีอยากนี่แหละกิน